สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่พามาอัปเดตหน้างานนะคะ ตอนแรกว่านึกว่าฝนจะโรยนะคะ ลิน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 ไม่ไม่มีหยุดนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นดินเหนียวนะคะ นี่ก็คิดว่าทำงานไม่ได้ แต่ว่าวันนี้มาดูหน้างานแล้วนะคะทำงานได้นะคะ วันนี้ค่ะ ก็พอดีแมคโครก็ลงสายๆนะคะสำหรับวันนี้เพราะว่าดินมันชื้นนะคะ มันแฉะเนาะค่ะ มันจะติด ล้อรถนะคะ นี่ก็คิดว่า ตอนตอนเช้านะคะ ก็โทรมาประสานงานกับน้องแล้วว่า อาจจะทำงานไม่ได้ถ้าฝนรินแบบนี้นะคะ แต่ว่าหยุดแล้วนะคะ ฝนหยุดแล้วนี่ก็เลยมาดูหน้างาน อาจจะลงสายหน่อยนะคะ วันนี้แต่ว่าก็ทำงานได้นะคะทำงานได้ค่ะ ทีมงานกำลังเตรียมนะคะ เตรียมที่จะทำงานนะคะ วันนี้ ค่ะ หน้างานวันนี้เรานะคะ ก็จะเคลิ่งนะคะ หน้างานแล้วก็ ทอยดินออกนะคะ แล้วก็ปรับพื้นที่เกลี่ยไปด้วยนะคะค่ะ หลังจากที่เราอยู่ตรงนี้มานะคะสองวันแล้วนะคะสองวันที่นิดพารถมาลงงานนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นิดก็โดดงานนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้โดดงานนะคะ ไปประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ หลายเรื่องหลายราวนะคะ เรื่องผ้าป่าเรานะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ในฤดูกาล ในฤดูกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อหารายได้นะคะ สมทบทุนนะคะ ปรับปรับปรุงพื้นที่นะคะ พื้นที่แล้วก็ ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ ไว้ใช้จ่ายนะคะ ในการจ้างครูอัตราจ้างนะคะ ทั้ง ทั้งอยู่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่าย ก็เยอะพอสมควรนะคะ คณะกรรมการสถานศึกษาเมื่อวานนี้คุณครูผอนะคะ ก็ร่วมกันประชุมนะคะ ที่โรงเรียนสรศรีนะคะ ก็ลงมติกันว่าจะช่วยกันนะคะ เพราะว่าผอก็อยากให้ช่วยนี่ก็เลย ค่ะ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นทางวัดทางโรงเรียนทางชุมชน ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็พอดีนะคะ คุณลุงก็มาทำโรงทานด้วยนะคะ ของพี่นันทนานะคะ ก็นี่ก็สาธุสาธุบุญกับพี่นาด้วยนะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้เด็กเด็กก็อิ่ม ท้องกันนะคะ ยิ้มแป้นเลยแล้วก็ดีใจอิ่มบุญด้วยนะคะด้วยกันนะคะขอบคุณพี่นามากๆเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ดีใจนะคะ ยิ้มนะคะ อาจจะตื่นตื่นกล้องหน่อยนะคะ ค่ะ หน้างานวันนี้นะคะ นี่ก็พามาอัปเดตชมหน้างานนะคะ ค่ะ เราชมหน้างานกันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไก่ตัวเดียว ค่ะหน้างานวันนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทอยดินนะคะ ทางโน้นก็จะเคลียร์งานไปด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่ก็พาไปชมนะคะ ชมหน้างานฝั่งนั้นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางนั้นก็จะเป็นเคลิ่งด้วยนะคะ เคลิ่งแล้วก็ ตักดินขึ้นรถมาเทนะคะ ประมาณนี้ พี่ล้านให้มาป้องนี่บ่ได้บ่ ค่ะเดี๋ยวนะคะไปเคลียร์งานก่อน ค่ะหน้างานวันนี้เดี๋ยว ข้างหน้าไปเลย หน้างานวันนี้นะคะ มาพามาชมนะคะ เอาหน้าไปนี่อ้วนถอยมานี่ เนี่ยเอาหน้าไปทางโน้นแล้วก็ถอยมานี่ เนี่ยมาลงตรงน้าเนี่ยเอาเอาหน้าไปแล้วก็ถอยมา เนี่ยถอยหลังมา เออนั่นแหละ หลานนะคะ หลานชาย เดี๋ยว ประมาณนี้ ได้ใช่พอพอ แต่ที่จริงมันเลี้ยวไปได้ไหมวะ มันมันมันเข้าไปได้ปะ
มันต้องทางคนอยู่ได้
วนได้บ่หรือว่าถ้าถ้าเทพไม่มีจะตันทางเจ้าของแต่ถ้าถ้าวนแล้วเอาหน้ามาทางนี้มันจะได้เลย
ได้ได้
โอเคไปเลย ค่ะนี่หน้างานวันนี้นะคะ เราลงดินรอบกำแพงนะคะเดี๋ยวให้วน วนไปอย่าวนไปทางนั้นแหละแล้วก็ มามันจะได้ไม่ ค่ะนี่ก็ให้ รถดำนะคะรถดำมาทอยแบบนี้มันจะได้ ลาดมาเลยนะ เออเทลาดเลย จะได้สบาย วันเทเทลาดเลยเพราะว่าเขาเอ็กทางไงลาดลาดไปหอดมันก็ได้เท ขยับไปอีกหน่อยแล้วเทลาด ใช่ ได้ขยับมาอีกหน่อยแล้วก็เทลาดมาเลยเท
เอาทั้งนี้ป่ะ
จ้าเท ลาดมาเลยทำทางทำถนนรอบเนี่ย ค่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวนี้จะไปใส่แน่นก่อนนะคะ นี่จะไปเอา โม่งแล้วนะคะลืมโม่งเนาะไว้ที่รถเดี๋ยวไปเอาโม่งก่อนดีกว่าค่ะก็เดี๋ยวนี้จะไปเอา ไปโม่งดีกว่านะคะลืมโม่งนะคะก็รถสามคันนะคะวันนี้รถสามคันนะคะเราใช้รถสามคันแมคโครหนึ่งคันแล้วก็รถไถหนึ่งคันนะคะค่ะเดี๋ยวนี้จะไปเอาโม่งก่อนนะคะเพราะว่า ฝุ่นมันเยอะเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็มาใส่โม่งดีกว่านะคะเพราะว่า ฝุ่นเยอะนะคะ <laughs> ค่ะฝุ่นเยอะมาก นี่ก็ใส่ ใส่โม่งดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาเช็คเที่ยวดินนะคะก็ค่ะ มานะคะ หน้างานวันนี้นี่พามาชมนะคะ ค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ทำหลังจากที่ทำงานตรงนี้แล้วสองวันนะคะก็วันนี้เราจะทอยดินหลังจากปรับพื้นที่นะคะเกลี่ยปรับพื้นที่แล้วก็ เกลี่ยกับกับพื้นที่แล้วก็เราก็จะทอยดินบริเวณวัดนะคะ ให้วันนี้มาลุ้นกันว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะคะค่ะหน้างานวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ นี่ก็เช็คเที่ยวดินอยู่ตรงนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะนี่ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมตอนเสร็จนะคะสวัสดีค่ะ